สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเจ้านิสสันนาวาร่านะครับ ปี สิบเอ็ด นะ สีดำนะครับ ได้หลังคาแครี่บอยนะครับ ภายในเนี่ยเป็นเป็นหนังทั้งคันนะรื้อทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าคันนี้ผมต้องกราบขออภัยจริงๆ เพราะว่า ไม่สามารถรื้อซักพรมได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ ฝนตกทุกวันเลยครับ มีโอกาสที่จะไม่แห้งนะ ก็เลยต้องต้องขัดเปียกเนาะ ขัดแห้ง ขัดแห้งคือ เนี่ยทำการขัดแห้งหมดเลยในหนังเป็นหนังหนังทั้งคันนะคันนี้นะ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังผมจัดการเย็บให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว เบาะขาดก็จัดการเย็บให้แล้ว คันนี้ได้หนังทั้งคันนะครับ เดี๋ยวคอนโซลคอนโซลเดี๋ยวผมไล่ทำความสะอาดตกแต่งให้มันสวยมากขึ้น เดี๋ยวนี้ก็จะปูพรมให้นะครับ เพดานสวยเลยนะครับคันนี้ คันนี้มือเดียวนะ มี belt หลังให้ด้วยนะครับ เอาไว้ล็อกคาร์ซีทเนาะ พิเศษมากนะ ตัวธรรมดาไม่มีนะ ไม่เคยเจอตัวไหนมีนะ ตัวนี้มี belt belt ด้านหลังเอาไว้ล็อกคาร์ซีทครับ แบบ